เฮ้อ เอ็ม ก็ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ You're welcome นะฮะ วันนี้ เราก็จะมาเดิน quest ต่อเลยจาก ครั้งที่แล้วที่เราไปทำอะไรวะ เราไปตบ wyvern ตัวใหญ่กันมา2ตัวเนาะ ครั้งนี้จะเป็นเหมือนแบบ การเตรียมต่อสู้กับโซล่าแมกดารอสแล้วเข้า high rank แล้ว เพราะว่าทุกคนคือเตรียมอาวุธไว้เต็มที่เลย บอกเลยหลังจากผ่าน high rank ไปเนี้ยนัวมันแน่นอน แล้วเราก็จะไปไอบอลละ ยังหรอกแต่ก็อีกไม่ไกลหรอกไอบอลอยู่ไม่ไกลแล้วใกล้ถึงไอบอลละนี่ผมไป craft ขวานมาใหม่ด้วยเอ้ยไป craft ค้อนมาใหม่เป็นค้อนน้ำแข็งไง เดี๋ยวเราจะเดิน quest ต่อกันเลยนะเป็นแบบสปริกนิดๆเดี๋ยวก่อนอื่นยังไงมันก็มีเรื่องมันมีเรื่องแน่นอนเพราะฉะนั้น กินเชฟชอยไปก่อนเลย เอาเลือดเอาอะไรไว้ให้พร้อม แล้วก็ลุย quest กันเลย
相棒。はい。行きましょう。
อันนี้คือคุยไฮเลอร์ นี่ไง quest ดาวแดงนะเป็น quest high rank ละ ก็เริ่มกันเลย โคลอสโซ เริ่ม ก็จะเข้า cutscene อย่างอลังการ ผมว่าผมน่าจะเปิดเพลงไว้ไม่ใช่หรอวะเพลงมอนฮันอะไรเงี้ย นี่ เปิดมาโคตรร้อน มาในถ้ำลาวา อันนี้คือเหมือนเราจะเตรียมเรือไว้จ้วงท้อง
それでは
เอาละ
作戦を説明する。
มันทำให้แม่งจบกันเถอะ
地脈はこれより先、
โซล่าไปกันหรอ
地中深くへと続いている。ゾラ・マグダラオスは間もなく地脈を進み現れるだろう。
สวยเนาะ
ここより奥に進んでしまったらもう手出しができない。
Research โอเค
その前にこいつで食い止めよう。
บิ๊กกันเขามีของดีฮะดากอนเนเตอร์ เหล็กแหลมพิฆาตมังกรนะ
この激流層で奴を迎え撃ち、進路を変更して外界に逃がすんだ。そのためにマグダラオスの勢いを止めなくてはならない。奴の体力を減らし、歩みを緩めてくれ。そして今一つ。
หนึ่งสิ่งเท่านั้น
おそらく今回もネルギガンテがやってくるだろう。
ถ้าในกีกินต้องมาเสือกก็ใส่แม่งหยอกๆ
奴が場を乱した場合、撃退は任せた。作戦の成否はお前たちにかかっている。頼りにしているぞ。
เราต้องหยุด
偵察を頼む。
ผมว่าหน้าน้องดูอ้วนไปหน่อย
奴が現れたら合図を。
เย็ดเนี่ยผมคราฟดาบมังกรเพราะนั่นเลยนะ
来たぞ。
มันมาแล้ว
行くぞ。あるものは全て使え。周囲をつぶさに観察しろ。
ไปครับไปเยอะโคตรเท่อะ
想像力だ。体のみならず頭を使え。ハンターたちは
โอ้โอ้เย็ดเท่
マグダラオスの背に到着後、奴の体力を減らせ。排熱機関を破壊。
ยังไงวันนี้ผมต้องขึ้นหลังโซลาร์แม็กซ์ตลอตเดี๋ยวก่อน
もしくは天井の鍾乳石を落としてダメージを与えろ。
มาแล้วมาแล้ว
天井の鍾乳石には火薬が仕込んである。
อุ้ย รัตเทนเวียนี่หว่าตรงนั้นอะ
スリンガーで撃って
อุ้ย
爆破してくれ。
相棒、頑張ってください。
Attack Weak Point นะฮะ
ご注意を。
แล้วเมื่อไหร่จะถึงหลังอะ สวย
ゾラマグダラオスの外郭に到着しました。
เผื่อมีคนอยาก SOS ไม่ได้
排熱機関を破壊して体力を減らしてください。
ได้ SOS ได้ละ
ここで
เผื่อมีคนอยากมาอนัวนะฮะ
どれだけ奴の体力を奪えるか、
ไป let's go เราจะมา
それが
attack weak point กัน
作戦の成否を分ける。
排熱機関を発見しました。
ฝืบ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 ชาร์จชาร์จ ตีโซล่าแม่งดาลอสไม่มีอะไรมากเลยฮะ ตบ weak point มัน ขวานน้ำแข็งที่ยังไม่ได้ลองไปตบมอนเอามาตบโซล่าแม็กดาลอสก่อนละ ฟุบ จริงๆอ่ะตัวค้อนอ่ะมันมี damage ของแม่งอยู่แล้วไง ผืบผืบผืบชาร์จชาร์จ ชาร์จ attack ไอ้เหี้ยตบไปเรื่อยๆน้ำแข็งกูแตกเป็นแก้วนะมึงยังไม่นี่ให้กูอีกเหรอ อันเนี้ย หลบ แต่ยืนแช่ไปนานๆก็ไม่ดีนะคำถามคือ แมวกูอยู่ไหน เมื่อไหร่พี่จะ เรียบร้อยไปหนึ่งจุดครับ
排熱機関を破壊しました。
ชึบ
よし、
ไปอีกจุดเลย
別の排熱機関を探せ。
อีกจุดน่าจะอยู่ตรงปากมัน
外郭が変容、マグマの流れが変わりました。
นี่น่าจะเป็นปากแล้วล่ะ ขุดแร่ก่อนขุดแร่ก่อนแร่ที่ขุดได้มันก็คือเนื้อหนังของมันนั่นแหละโหตรงนี้เลยเหรอ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวชาร์จไว้ก่อนไม่เท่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  คำถามคือไอ้พาริโก้แมวของเราอยู่ไหนวะ ปลายฟ้าอยู่ไหนลูก โอ้ยเดินเดินดีๆ ปล่อยครับปล่อยจอยโอ้
よし。気合い入れろよ。
ทุบไปเรื่อยๆทุบไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง โอ้ยเชี่ย อันเนี้ยไม่ดีละ ต้องนี่ ต้องดับไฟมากินยาก่อน แรงนะแรงนะทำไปเล่นไปแรงนะ แล้วพลิโก้เราก็หายไปไหนก็ไม่รู้ด้วย อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยมันกำลังปะทุมันกำลังปะทุ ใจเย็นใจเย็น ปึ๊บอึ๊บฮึบฮึบฮึบหมุนหมุนหมุน เหี้ยโคตรเท่อะ ตบ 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 ผมน่าจะต้านแรงระเบิดได้แค่2ครั้งฮะ เพราะว่าครั้งที่3ก็แตกเลย ตายให้พี่ได้ยัง โอ้
味方の排熱機関を破壊しました。
เรียบร้อย
よし、
อ้ายเหี้ย
順調だな。別の排熱機関を探せ。
外角が変容。
โอ้
マグマの流れにまた変化が。
ก่อนที่จะแย่ไปกว่านี้ ครับไอ้นี่ก่อน ครับไม่ครับ ไม่ได้เอาน้ำผึ้งมาตายห่าละ
この振動は
ดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มก่อน
マグダラオスが力を貯めています。
奴にダメージを与えてひるませろ。
แล้วก็ ขุดแร่บนตัวมันไปให้เยอะที่สุดนะฮะ
エネルギーの放出を防ぐんだ。
มีแต่ของดีทั้งนั้นเลย มันต้องขึ้นไปบนยอดเว้ย
待て。皆備えよ。ネルギガンテだ。
ฮะ
やはり来たか。ハンターたちに告ぐ。
ไม่มีคนมาช่วยเราอะ
奴の迎撃準備をしろ。
มาเธอมาได้ทันเวลาพอดีอะอย่างกันรู้ใจอะ
ネルギガンテが現れました。外角前方。
行け。
สึด
あるものは全て使えよ。
สึด ขอปล่อยเนกีกันเต้เหงาได้ไหมฮะ ผมขอไป ทุบจุดอ่อนของโซล่าแมกดาลอสก่อนแล้วกันนะ เนกีกันเต้ตัวปัญหาของโซล่าแมกดาลอสอีก สูด ปล่อยไป ผมจะปล่อยเนกีกันเต้ไป ไม่เอาเนกีกันเต
マグダラオスの拘束が解けました。
้ จะทุบโซล่าแมกดาลอสก่อน
問題ない。
เนกีกันเต้ก็เรื่องของมึงปล่อยให้อาจารย์จัดการไป
ハンターたちはネルギガンテの撃退に続行だ。
ゾラマグダラオスが体勢を変化、立ち上がろうとしています。
揺れに備えろ。
เรียบร้อย
振り落とされるな。
เรียบร้อย โดบยาก่อนเพราะข้างนอกแม่งตัวตึงละ ตัวตึงตัวอันตราย ขุดแร่ด้วย
マグダラオスが二足状態に体勢変更。
ต้องขุดเอาของ
たちはネルギガンテの撃退を続行。
จากตัวมันไปให้ได้เยอะที่สุดฮะ เพื่อชุดมันเสียบอ่ะแล้วทีนี้จะทำไงทุกคน
任せたぞ。行け。
เราก็ต้องล่าใหม่สิ เออฉะนั้น อยู่ไหนวะ อยู่ด้านบนอะ พี่เลยกีกันเต้อยู่ด้านบนอะแล้ว ผมจะไปยังไง เมื่อกี้กันเต้มันอยู่ด้านบนน่ะชิบหายละทุบ อุ้ย เห็นหน้ากันไม่ได้เลยนะ หอมยา quest เปลี่ยนเป็น multiplayer แล้วก็จะมาเนาะ
ネルギガンテが退却しました。
อ้าวเรียบร้อย ก็แค่มากระทบไหล่คนดังแค่นั้นเหรอ
ひとまずの難はしのいだか。作戦を続行するぞ。
เชี่ยจริงๆแค่มากระทบไหล่คนดัง สภาพ ไปเราไปทุบกันอีกนิดนึงดีกว่าจุดอ่อน
全調査員に告ぐ。これより最終攻防に移行する。ハンターたちはあらゆる手を駆使し、マグダラウスの体力をできうる限り減らせ。文字通り、これが最後の砦となる。障壁を破壊された時が作戦の失敗と心得ろ。
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
こっちだ。
gameplay ที่เราคุ้นเคยฮะ ยิงจรวด
気合い入れろよ。
เกือบละเกือบ ทำพลาดละ
ええ。
ยิงมากเลยอีกเค ไปฟ้าลูกมาช่วยพ่อหน่อยลูก ล่าอย่างเงี้ยง่ายกว่าตอนอยู่บนไอ้นี่เยอะเลยฟุ ไอ้อะไรวะไอ้ตรงก้อนหินนะเออ เพราะมันแบบรังกระสุนอยู่ใกล้แค่นี้ไม่ต้องเดินให้เมื่อย สวย อ้าวกระสุนหมด อัดปาก กินกระสุนไปเต็มปากมันมีกระสุนที่แบบเอาไว้ตรึงไหม ยิงตรงฟันนี่แหละ โอ้โอ้เฮียเฮียเฮียขาวจั๊วะ โอ้ย
よし。
เพราะว่าถ้าเกิดผมโดนจริงๆผมไม่น่าเหลืออะไรนะ ยิงจากด้านข้างแม่งเลย เฮ้ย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  โดนยารอละ
さあ。
สวย เฮ้ยป่ายฟ้ามึงมาช่วยกันดิ ไอ้แมวเนี่ยคุณ
マグダラオスの体力減少不十分です。
ยืดยืดปึ๊บปึ๊บสี่สี่ เดี๋ยวดันนิดนึงก่อน
総司令、マグダラオスの体力減少十分です。
よし、これが最後だ。
เอาละ
激流層はいけるぜじいちゃん。よし。
อีกเค ตึก เฮือ นี่แหละเหล็กแหลมพิฆาตมังกร โคตรตึง แต่เหมือนเราจะเอามันไม่ลงนะเหมือนได้แค่ไล่มันวะ จบเลย
終わったな。
มันจบแล้วสินะ อาจารย์ไม่โชว์เลยอาจารย์ ผมอาจารย์ที่ผมไปกระแทกหลายคนดังอ่ะอาจารย์ไม่โชว์ฤทธิ์เลยอ่ะ
長かった。
ああ。
เชี่ย น้องเก็บไว้อีกเหรอ ผมจะเงียบไว้ทุกคนรับชมบรรยากาศนะ
じいちゃん。おお。
よし、帰るぞ。
เหมือนจะจบดีแต่ก็ไม่ดี สวย อันนี้อะไรนะกูสไลด์อ่ะกูสไลด์จบเหรอ ดีเกิน
おーい相棒、どこにいますか？
Speak to the Huller โอ้โห quest ปลดเยอะเลย We got some great ไปแคนทีน
<laughs> あ、相棒。
เหมือน quest ต่อไปจะเป็นการสำรวจพื้นที่นะครับ งั้นก็เอาเป็นว่า จริงๆโซล่าแมกดาลอสไปแล้วไม่มีฉากต่อสู้ละแต่เหมือนว่าหลังจากที่โซล่าแมกดาลอสไปอ่ะ มันจะสร้างความ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับ map ทั่ว map เราก็เลยต้องไปสำรวจ ทางนั้นก็ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม เจอกัน see you จ้ะ